โรคกิบกับกันลื่นข้างๆ อี อาร์ หก เอ็น
นี่ครับ
แล้วก็เบาะเบาะแต่งครับเบาะแต่ง
เบาะครับเบาะ นุ่มจริงนะเบาะเนี่ย
แต่ง อ่านั่งสบายคนซ้อนนั่งสบายไม่ลื่นครับเบาะเบาะเดิมมันลื่นเบาะเดิมมันลื่น แล้วก็มา ข้างบนเนาะก็จะมีไฟตาแมวกับท้ายสั้นโมโตกิบ
โอเคครับ
ไฟตาแมวครับไฟตาแมว
เหมือนกันเลย
ท้ายสั้นอืมท้ายสั้นก็ลายโมโตกิบเลยอันนี้พับพับไม่ได้ครับ
<laughs> พับได้ไหมครับเนี่ย พับไม่ได้
พับไม่ได้
<laughs> ใกล้ๆกัน
ครับสุดท้ายก็เป็นท่อ Akrapovic ครับอันนี้
ท่ออาคาครับ
คา
โอ้ดังเพราะ ขี่ตามไม่ดังเพราะอยู่
Akrapovic นะครับเป็นเป็นปลายแท้แต่ว่าไม่ได้ตรงรุ่นนะครับจับใส่ไม่ไม่ได้ตรงรุ่น
แปลงใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เอาปลายมามาใส่เลยครับถ้าถ้าตรงรุ่นมันจะยาวมาถึงนี่เลย จะยาวๆหน่อย ครับ crash bar เค ทู
แคทบาร์นะครับ
ก็
สาย dark ครับดำดุ
ครับ
สวยสวย
ดำแดงเข้าตัวนี้ ฟังเสียงนะครับฟังเสียง
ขอรีวิวเสียงนะครับ
มาดูหน้าจอนะ อี อาร์ ของ N นะครับก็คือมันเป็นรถปีสองพันสิบห้านะครับก็
ครับ
นานแล้วแต่ว่าชอบ
ดูเรียนใหม่หนึ่งเก้าร้อยเลย
อืม
<laughs>
อ่าฟังเสียง
เอาเอาไม่ต้องดังมากเลย แรงเบา แรงเบาครับ
นี่ก็ฟังประมาณนั้นแหละเออ สักรอบไหมสักรอบไหม
เบิ้ลเบิ้ลดูครับไม่ต้องแรงมาก โอเคครับ
ครับเราจะเสียงดังไม่ได้ประมาณนี้พอ
ก็พอแค่นี้นะครับ
ก็การใช้งานนะครับก็ อารมณ์เหมือนเหมือน แซด เก้าร้อยเลยเต็มเท้า
นี่ครับ ที่เขาสูงร้อยเจ็ดสิบครับ
balance ก็ค่อนข้างดีนะแต่แต่ว่ารถสมัยก่อนเขาจะ หนักไปนิดนึงน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกกิโลกรัมครับตรงเนี้ย
ครับ
แต่แต่ว่าอย่างว่าสมัยก่อนเนาะมันศูนย์ถ่วงมันยังไม่ค่อยดีเหมือนทุกวันนี้
ใช่ใช่
แต่ถือว่าเบานะ แต่แรกๆอาจจะหนัก
อันนี้ล้อล้อนี่มามาอย่างนี้เลยเหรอครับ ล้อ
ใช่ครับล้อเดิมล้อเดิมยางเดิมแต่ว่ายางเป็นอ่าพิโรลี่
ยางเบอร์อะไรครับเนี่ย
เอ่อด้านหน้า
ยางหน้า
หน้าร้อยยี่สิบ
ท่อบอล
หลังร้อยหกสิบ
นี่ครับยาง ไอคิ
ข้างหลัง ข้างหลังร้อยหกสิบ ก็จะ โค้งง่าย
นี่ครับ อี อาร์ ในตำนาน
โค้งง่าย